ครับ วันนี้พี่ป้อมของเรานะครับ มีเคสอะไรดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาแนะนำครับ
วันนี้ระยะที่ห้าอีกแล้ว ส่วนใหญ่พักหลังก็จะเจอแต่ระยะที่ห้า
เป็นไตระยะห้าพร้อมฟอกอีกแล้ว
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นเคสที่ลูกสาว
ครับ
เขาเขาเจอก็มาจากเอ่อ YouTube มาประมาณสักสองเดือนละ
ครับ อืม คือตามแม่ป้อมนี่แหละ
ใช่ใช่คือคุณแม่เป็น
อืม
แต่ว่าเขาก็ดูเรื่องการที่เราแนะนำอาหารและปฏิบัติตัวจะทำยังไง เพราะว่า
ครับ
พอระยะห้าแล้วทุกคนไม่อยากให้คุณแม่ฟอกเนาะ
คือคนส่วนใหญ่ถ้าเขาระยะห้าถ้าเกิดเขาอยากจะฟอกผมว่าเขาคงไม่มาหาอะไรดูเขาคงไปฟอกแล้วล่ะ
ใช่ใช่คุณแม่อายุหกสิบหกนะคะตอนที่ตอนที่มา
อืม
ก็ถามเหมือนเดิมป้อมก็บอกว่าวิธีการแรกที่จะต้องตั้งต้น
อืม
ถ้าได้ป้อมแนะนำเนาะต้องมีใบตรวจ
อ่าก็คือต้องมีผลเลือดมาให้ดู
ใช่ทีนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้ขออ่ะเพราะว่า
อ๋อคือ คือป่วยไม่เคยขอเลย
ไม่เคยขอ เพราะว่าคือคุณหมอบอกเฉยๆว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องของการวางเส้นเตรียมตัวปฏิบัติคือ
ระยะไหนนะ
คือให้เตรียมให้เตรียมพร้อมคุณหมอก็จะพูดเรื่องการวางเส้นอย่างเดียว
ครับ อืม
ทีนี้ป้อมก็เลยบอกว่า ถ้าจะไม่อยากฟอกมีวิธีเดียว คือต้องเอาใบตรวจแล้วเอาใบตรวจมาดูว่า
อืม
เราจะมีวิธีการคุมอาหารยังไง
ครับ
แล้วก็เพราะว่าคุณหมอเขาจะฟอกเนี่ยก็เพราะของเสียมันเกินเกณฑ์เขาถึงจำเป็นจะต้องเอาเลือดออกไปฟอกเพื่อให้เราอยู่ในเกณฑ์ของปลอดภัยไม่เสี่ยงน้ำท่วมปอด
อืม ครับ ครับ
เขาก็หายไปประมาณหนึ่งอาทิตย์
อืม
ป้อมป้อมก็เลยแต่ว่าก่อนที่เขาจะหายไปป้อมบอกว่าวิธีการคือลองกลับไปที่โรงพยาบาลเดิมก่อนเพราะเป็นโรงพยาบาลรัฐนะเพราะบางที
ครับ
เขาที่เขาไม่ให้มาเป็นเพราะเราอาจจะไม่ได้ขอ
อืมเขาอาจจะยุ่งก็เลยไม่ปริ้นให้
ใช่แล้วป้อมก็บอกกับเขาไปว่าวิธีการขอก็คือลองบอกกับเขาไปตามความจริงเลยว่าตั้งแต่คุณหมอบอกมาเนี่ยว่าคุณแม่จะต้องฟอกไตเนี่ยคุณแม่นอนไม่หลับกินไม่ได้คือ
อืม
ถ้ายังไม่ได้ฟอกแม่คุณแม่อาจจะเสียชีวิตก่อนที่จะฟอกด้วยซ้ำเพราะว่าแกกินอะไรไม่ได้เลยก็คือพอรู้แล้วเหมือนคนรู้ว่าเป็นมะเร็งแล้วคงช็อกอะไรอย่างเงี้ยก็หายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์
อืม คือช็อกเนาะอืม
สิ่งที่ได้มาก็คือผล
ก็ส่งผลเลือดมาจริงๆนะครับ
ใช่นี่ตอนนี้ป้อมกำลังกำลังจะบอกว่านี่เป็นอีกเคสหนึ่งที่สำหรับคนที่ ไม่ได้มีใบตรวจ
อืม
ที่หมอไม่ได้ให้มาอ่า
จริงๆก็ขอไม่ยาก
ใช่ขอลองไปขอดูก่อนว่าเออเราเราอยากได้ผลเลือดมาถ้าหมอก็ถามว่าจะเอาไปทำอะไรเราก็บอกว่า เราจะไปคุมอาหารแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราตั้งต้นอยู่ที่เท่าไหร่เราก็จะรู้ได้ไงว่าเราคุมถูกหรือไม่ถูก
อืม ถูกใช่
อ่าตอนนี้พอก็ได้ผลมาปรากฏว่า ค่า บี ยู เอ็น เจ็ดสิบเอ็ด
บี ยูเอ็น เจ็ด โอ้โห ก็เกินมาจาก ยี่สิบ เยอะมากครับ
ใช่ครีเอตินีน สามจุดสามสาม
ก็คือเกินมา สองสามเท่า
แล้วก็ จี เอฟอาร์
พี เอฟ อาร์ เลยสิบสี่จุดห้า
ใช่นี่ก็คือต่ำมันต่ำกว่า สิบห้าคือระยะห้าใช่อ่ะทีนี้พอเราได้ผลเลือดแล้วเราก็มีค่าตั้งต้นแล้วว่า
ต่ำกว่า เข้าระยะห้ามาศูนย์จุด ครับ
ถ้าเราคุมอาหารได้ถูก ค่าของเสียมันจะต้องลดลงจากเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยซึ่ง
อืม ครับ
ก่อนหน้านี้ที่เขาจะมาหาเราก็บอกเขาคุมจนจะกินอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืมอืมไม่รู้คุมถูกคุมถูกคุมผิด
ใช่แต่ทีนี้ว่าถ้าเรามีมีค่าตั้งต้นเนี่ยเราถ้าเราคุมถูกค่าของเสียต้องลดลง
อืม
ทีนี้เขาก็อยากจะอยากจะให้คุณแม่ได้เพราะเขาดูรู้จักเรามาเขาก็ต้องรู้จัก
คือดูวิดีโอจนอ่ะของพี่ป้อมมาสักพักแล้วนะ
ใช่เขาก็รู้รู้แล้วอูมิแล้วแล้วป้อมก็จะส่งเรื่องของผลตรวจที่ที่ดีขึ้น
ครับ
ค่าผลเลือดที่ที่ดีขึ้นก็เขาก็สั่งชุดอูมิสองฮาร์ดหนึ่งไปทาน
ครับ
นะหนึ่งเดือนพอดีเป๊ะเลยแต่ก่อนที่จะดูผลลัพธ์เดี๋ยวป้อมจะให้ดูก่อนว่าสิ่ง
อืม อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่ส่งมาในกลุ่มนะยังครับ
ยังค่ะอันนี้เพิ่งได้เขาจะบอกว่าก่อนที่จะได้ผลลัพธ์มาจะไปตรวจอันนี้คือวันแรกๆที่เขาบอกมาว่า
อ๋ออันใหม่เพิ่งได้เลย ครับ
มีมีพี่มีเรื่องจะสารภาพว่า อ่า
อืม
ให้คุณแม่กินวันละสี่ซอง
โอ้ก็คือเขาอยากหายเร็วขึ้น
ใช่แบ่งอันนี้คือเขาเขาเขาคุยกันในพี่น้องว่า
ครับ ก็ลองก็ลองเต็มที่เลยแล้วกันครับ
ใช่ใช่เขาเพราะว่าเขาดูนะว่าว่าจะต้องกินประมาณนี้ถึงจะเห็นผลเร็ว
ครับ
ก็กินวันกินวันละสี่ซองคือแบ่งเป็นเช้าสองเย็นสองค่ะแล้วก็หกโมงอีกอ่า
เช้าสองเย็นสอง เออก็ถามว่าแล้วมันจะเกินไหมก็ไม่เกินกินได้
คุณแม่บอกว่าอร่อยดี
อ๋อดีจัง
อ่าอันนี้คือข้อดีของของอูมิเราเพราะว่ามันทานง่ายนอกจากเป็นเขาบอกว่าแล้วป้องก็เลยบอกว่าให้เขาอะลองชิมดูด้วย
คือ ครับ
จะได้เหมือนกินเป็นเพื่อนคุณแม่อ่าเขาก็บอกว่าอร่อยดี
อ๋อครับ
อ่าพอมาอีกปุ๊บ คุณเขาก็บอกว่าไม่อยากให้ฟอกอะไรนะเออ
อืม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 
พอบอกมาประมาณสักสองสัปดาห์บอกว่าความดันลดลง
ความดันดีขึ้นอ๋อเขามีความดันสูงด้วยนะครับ
ความดันใช่มีความดันสูงด้วยแล้วก็ผลที่ได้ก็คือสิบห้า
คือค่าไตขึ้นจากสิบสี่จุดห้าเป็นสิบห้า
มันก็เลยบอกว่า ฮะ จริงเหรอ
อืม
ขอดูใบตรวจ
เขาก็มีใบตรวจใบที่สอง
เพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เราพูดกันเนี่ย บางทีเราจะได้ช่วยตัวอื่นด้วยว่าค่าของเสียมัน control ได้ดีไหมขอดูใบตรวจ
อืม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 ครับ
เหมือนเดิมไม่ได้ขอหมอมา
อ๋อ
กลัว คนส่วนใหญ่คนต่างจังหวัดจะเป็นอย่างนี้คือจริงๆแล้วขอหมอได้นะคะคือเขาไม่ว่าถ้าเขาว่าก่อนแล้วเราถึงบอกว่าเรามีเหตุผลเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเราเรา
อืม เกรงใจอะไรขนาดนั้น ครับ
เราขอได้ถ้าถ้าช่วงที่เราคุยกับคุณหมอเนี่ยเราบอกคุณหมอไปเลยแต่ถ้าเราไม่ได้ขอคุณหมอไปขอพยาบาลเขาไม่ให้เพราะว่าจะต้องเป็นคุณหมอสั่งเขาถึงจะปริ้นให้
อืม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  ครับ ครับ
ก็เหมือนเดิมก็หายไปพักหนึ่ง
อืม
ก็ส่งผลกลับมาวันนี้
อ๋อวันนี้เพิ่งได้เลยอ๋อเคสใหม่ล่าสุด
อ่าได้มา ใช่อันนี้อันนี้ของเก่า
อันนี้ของเก่า อันนี้ใหม่บัน
ค่าบี ยู เอ็น
เหลือสี่สี่จุดหก
เหลือสี่สิบสี่
เดี๋ยวต้องเอาแทรกเข้าไปนะครับ
เหลือสี่สิบสี่จุดหก
จี เอฟอาร์
ค่าครีเอตินีนเหลือสองจุด
แปดสามหรือเป็น
แปดสาม แล้ว
จีเอฟ อาร์ ขึ้น สิบเจ็ดจุดเจ็ด
ใช่ เมื่อกี้ก็บอกว่าสิบแปดใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ไอ้เมื่อกี้บอกสิบห้า
ใช่ครับนี่
เขาไปตรวจ
รอบสอง
ป้อมแนะนำให้สองสัปดาห์ไปตรวจ
อืม
แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่ผลที่ไปตรวจสิบห้าไม่ได้เอามาป้อมก็บอกเอาล่าสุดมาเลยแล้วกัน
ครับ
ก็แล้วเขาก็เพิ่งมาบอกว่าก่อนหน้านี้คือคุณแม่จะบวมมากเลย
คือบวมน้ำจากการเป็นไต
เพราะว่าค่าของเสียมันตั้งเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
ใช่แล้วก็ตอนนี้ที่มันยุบ
อืมอืม
มันมีเหตุมีผลของมันที่มันบวมเพราะว่าค่าของเสียมันเยอะ
ครับ
ใช่แล้วก็มันก็คือมันล้นแล้วอะที่คุณหมอเขาจะต้องฟอกเพราะฉะนั้นวันนี้ป้อมมามายืนยันอีกทีว่าถ้าคุณไม่อยากฟอกมีอยู่วิธีเดียวก็คือต้องลดของเสีย
อืม อืม อืมอืม
อ่าแล้วก็สิ่งที่เราจะทำให้เราเราปฏิบัติตัวได้ถูกคือ ต้องมีใบตรวจเพราะถ้าคุมอาหารถูก
อืม เหมือนคนเราต้องมีเป้าหมายจะลดน้ำหนักก็ต้องรู้น้ำหนักเริ่มต้นเนาะ
แล้วเราต้องรู้ตัวเองด้วยว่าตัวเองยืนอยู่ตรงไหนเออเราต้องยืนสมมติว่า
ใช่ไหมครับ อ๋อ
อีกก้าวหนึ่งมันจะตกเหวแล้วอะ
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเราไปก้าวแล้วมันจะตกเราต้องถอยมาก่อนเออเราจะได้ดูระยะรู้รู้ระยะอันตรายอ่ะนี่ป้อมก็เลยมาย้ำอีกทีว่าการมีใบตรวจมันสำคัญจริงๆและที่แล้วที่สำคัญที่สุดเลยที่เห็นได้ชัดคือพอผลตรวจดีขึ้นคนป่วยนี่แหละ
ครับ อืมอืม ก็มีกำลังใจเนาะ
มีกำลังใจป้อมบอกได้เลยว่าอย่างเคสเนี้ยคุณแม่เขาก็จะโทรศัพท์มาคุยอย่างปกติ
ครับ อ๋อคุณแม่โทรมาหาคุณป้อมเองเลย
ใช่ปกติคือพอหมดอะไรจะอยากแล้วอะไรเงี้ยคือก็ก็
อืมอืม
หมดความหวังอะนะแต่อันเนี้ยคือคุณแม่ก็ดีใจพอเวลาโทรมาอย่างเงี้ยเพราะเขาเขาเขาพิมพ์ไม่เป็นใช่ไหมคุณแม่ก็บอกให้ลูกสาวเนี่ยคนที่ซื้อเนี่ยโทรมาหาหน่อยก็ก็ขอบคุณว่าแบบขอบคุณumiขอบคุณเราที่ได้มาเจอเราก็บอกไม่ต้องต้องขอบคุณตัวคุณแม่นั่นแหละเพราะคุณแม่อดทนการที่คุมอาหารแล้วค่าของเสียลดขนาดเนี้ยคนที่ต้องต้องขอบคุณที่สุดคือตัวคนป่วย
ครับ อ๋อ ช่วยโทรมาคุยหน่อย อืม อืม ครับ
เนาะวันนี้ก็เลยอยากจะมายืนยันว่าการที่จะไม่ฟอกทำได้ถ้าเราคุมอาหารได้ถูกต้องค่ะ
ครับโอเควันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากๆเลยครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.